สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พิรพลนะครับวันนี้เริ่มกันจากแบดมินตันรายการใหญ่ Thailand Open นะครับชิงเงินรางวัลกันมากกว่า 4 ล้านบาทเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่มากแข่งกันที่อาคารนิมิบุตรก็แถวๆสนามศุภเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือรอบชิงชนะเลิศในประเภทชายเดี่ยวเพราะว่าถ้าเกิดดูประวัติศาสตร์แล้วคุณผู้ชมครับ 12 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีนักแบดของไทยเป็นแชมป์รายการนี้ได้เลย แล้วมาเมื่อวานนี้มีนักแบดของเราสามารถผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้และจะมันจะเข้มข้นแค่ไหนจัดไปครับ นี่คือคู่แข่งของเรานะครับอินโดนีเซียฮะนี่คือโซนี่นะครับ และนี่ก็คือ2ครับธนนศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขนะครับอายุ 25 สูง 180 เซนเป็นมือ 26 ของโลกในชุดเขียวกางเกงขาวเนี่ยนะครับใครได้2เซตก่อนก็ชนะนะครับ ดูการตบค่าของทางด้านของธนงศักดิ์ครับ เซตแรกนะครับธนงศักดิ์นำอยู่ 20-15 ขออีกเพียงแค่แต้มแล้วธนงศักดิ์ตีสนุกครับดูนะฮะ โอ้ มันไหมมันไหม โอ้มันไหมมันไหมบุกน้อยโอ้ โหเนี่ยสนุกไหมฮะ 21-15 ครับคุณผู้ชมครับ ในเซตที่2นะครับก็ยังเป็นนี่นะฮะทางด้านของ2นั้นซึ่งจัดหนักนะฮะต้องการลุ้นเป็นแชมป์รายการใหญ่รายการแรกนะครับในระดับกรังปรีโกล ขออีกเพียงแค่แต้มเดียวครับคุณผู้ชมครับ อีกเพียงแค่แต้มเดียวแล้วดูครับดูการบุกครับปบเช็คเบนเรียบร้อยนะครับธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขครับ เป็นนักแบดไทยคนแรกในรอบ 12 ปีนะครับที่สามารถคว้าแชมป์รายการไทยแลนด์โอเพ่นพร้อมกับเงินรางวัล 324,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่ ต้องบอกครับความหวังใหม่นะครับของวงการแบดไทยครับ